อ้าวเจริญพร นิยมจะมาใส่บาตรเหรอ
ไม่ผม ผมจะมา เอาของมาแจกเด็กอะครับ ที่นี่
แจกเด็กเหรอ
ที่นี่มีเด็กหรือเปล่าครับ
อ๋อที่นี่เหรอ ก็มี เด็กอยู่บ้าง นะอยู่อยู่ข้างใน
เดิน
ต้องเดินเข้าไปข้างในนะ
เดินไปอีกไกลไหมครับ
ก็อีกไกลเหมือนกันนะ อืมแล้วของนี่โหเยอะแยะจะเอามาแจก หมดเลยเหรอ
ก็ ผมก็มาแจกหมดแล้วผม
เหรอ
ไม่ ผมก็ไม่เอากลับแล้ว
อ๋อไม่เอากลับแล้วอื
ครับ
มทำไมจึงแจกอ่ะ ทำไมจึงแจกของอ่ะ
ก็ เด็กก็เด็กชาว ชาวเขาชาวดอย พ่อแม่บางคนก็ไม่มีรายได้ครับ
อืม
ก็ ก็ ทำทานไปครับ
อ๋อทำทาน
ครับ
ชอบทำบุญนะ
ครับ
อ่าอนุโมทนาด้วยแล้วโยมคิดว่าทำบุญทำทานแล้ว เนี่ยโยมจะได้อะไรบ้าง
ก็ ก็เตรียมเสบียงไปกินภพหน้าครับ
อ๋อ เป็นเสบียงบุญนะ
ครับ
อ่า อนุโมทนานะ เนี่ยลุงต่อย อาชอบทำบุญทำทาน เนี่ยเอาของมาเนี่ย
ครับมีหลายอย่างครับ
นะเยอะแยะเลย มีขนมมีเสื้อผ้า
มี
นะ
สมุดปากกาดินสอเอามาแจกเด็ก
อืมอ่ะแล้วนั่นมี อันนี้อะไรเนี่ย
ไอ้ ดอกกุหลาบมอน
อ๋อ ดอกกุหลาบมอญ
ไปเก็บมาครับ จะมาตากแดด จะมา
อ๋อ
ทำไอ้ชาครับ
อ๋อทำเป็น
บำรุงหัว
ใบชา
บำรุงหัวใจครับ
อ๋อบำรุงหัวใจกินได้นะ
ครับ
แล้วไปแจกหรือเปล่า เอาไปแจกเด็กไหม
ก็ กะว่าจะมาทานเองครับ
เอามาทานเองไม่ได้เอาไปแจกเด็กนะ
ครับ
อันนี้เป็นพวกเสื้อผ้า
ครับ เสื้อผ้าอันนี้เสื้อผ้าเด็ก
อืมเสื้อผ้าเด็ก
เด็กน้อย อันนั้นเด็กโตหน่อย
อืม เนี่ยมาแจกให้กับผู้ยากไร้
ครับ
แล้วถ้าเกิดมีคนอยากจะบริจาคเนี่ย
ก็
มา
ก็ได้ครับ
อ๋อติดต่อลุงต่อยได้นะ
ครับ
โอ้ลุงลุงต่อยนี่ชอบ ทำบุญทำทาน เหมือนกับซันตาคลอสนะ
<laughs>
อ่าชอบแจกของอันนี้แจกของให้เด็ก
มี ตุ๊กตาเหมือนกันก็แต่ตุ๊กตาหมดแล้วครับ
อ๋อ อ๋อตุ๊กตานี้สำหรับเด็กนะแล้ว
เด็ก ครับเด็กเขาชอบตุ๊กตาเพราะว่าเด็กชาวเขาชาวดอยไม่มีของเล่นครับ
อืม อืม ใช่ ก็ถือว่าเป็นน้ำใจนะ เป็นกำลังใจให้กับเด็ก
ครับ
ให้กับผู้ยากไร้ ก็ขออนุโมทนานะ ลุงต่อยนะคนใจบุญมีน้ำใจเนี่ยชอบแจกของถือว่าเป็นบุคคลที่หาได้ยาก นะเป็นคนที่เสียสละ นะเจริญรอยตามพระพุทธเจ้า เจริญรอยตามพระเวสสันดร นะเป็นผู้ที่เสียสละนี่แหละคืออริยทรัพย์นะเป็นทรัพย์ภายใน นะเป็นเสบียงบุญ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ทรัพย์สักนี้ก็ติดตามคนตายไปไม่ได้ นะอันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่องอีกเงินทองไร่นามหาศาลเป็นสมบัติของตัวได้ชั่วกาลจะต้องผ่านจากกันเมื่อวันตายส่วนความดีมีศีลสัตย์สมบัติแท้ถึงตัวแก่กายดับมิลับหายยังสถิตติดแน่นแทนร่างกาย แม้ตัวตายชื่อยังอยู่เชิดชูเอ่ยแม้ตัวตายชื่อยังอยู่เชิดชูเอ่ย อาตมาก็ขออนุโมทนานะโยมด้วยนะ
ครับ
ที่ใจบุญได้เสียสละ นะสิ่งของมีทั้งขนมทั้งเสื้อผ้าปากกาดินสอ เอาไปแจกให้แก่เด็ก และผู้ยากไร้ นะก็ขออนุโมทนาชื่นชม นะลุงต่อยเป็นอย่างยิ่ง นะสาธุสาธุ อนุโมทนานะ สาธุ